ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่าน กดติดตามช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ให้ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบอกว่าราคาล่าสุดประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ปรับลงอยู่หลายรายการด้วยกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลดลงอยู่ที่ สิบ บาทเจ็ดสิบ สตางค์ถึง สิบ บาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี ราคาปรับลงทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัมและตัน กิโลกรัมราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก ปรับลดลงทั้งสามอย่างไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัมตันแล้วก็บูชเซนค่ะ กิโลกรัมราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ แปด บาทสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซนราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ เซนต์ต่อบูชเซน หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดสามารถโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย